ก็มีหลายคอมเมนต์ถามเราว่า ถ้าไม่ช่วยลุงปากแซบจะเกิดอะไรขึ้น ก็มาดูตอนพิเศษของลุงปากแซบกัน ถ้าเราเลือกที่จะเดินผ่านลุงไป โดยไม่ช่วยลุงแบบนี้ หลังจากเราเล่นเนื้อเรื่องไปสักพัก เน้นนะว่าสักพักเลย เพราะถึงจะเห็นว่าลุงใกล้ตุย แต่ลุงก็ถึกกว่าที่คิด ลุงสามารถอยู่ในสภาพนั้นได้นานพอสมควรเลย แล้วพอเรากลับมาจุดเดิมอีกครั้ง เราก็จะเจอกับลุงที่เป็นศพ ส่วนจุดที่สอง เราก็จะเจอกับความว่างเปล่านะ และไม่ได้ยินเสียงร้องโอดครวญของลุงอีกต่อไป ส่วนโคลอสเซียมเอง หลังสู้ชนะ เราก็จะไม่เจอลุงเลย เหมือนบทลุงหายไปเลย แต่สิ่งดีๆก็เกิดขึ้น เพราะน้องเบตต้าจะรักตัวเอกตลอดไป และบางครั้งน้องก็จะออกมานั่งที่เก้าอี้นะ แล้วถ้าเราเดินไปใกล้ๆน้อง น้องก็จะส่งเสียงแบบนี้ ซึ่งมันก็คืออาการเวลาที่เจอคนที่ชอบนั่นเอง ที่สำคัญ ถ้าเราเผลอนั่ง แล้วไปหลับใกล้น้อง น้องก็จะเขินหน้าแดงแบบนี้ แล้วถ้าเกิดตอนที่น้องไม่อยู่ในม้านั่ง ให้เราเข้าไปหาน้องที่บ้าน แล้วไปอ่านนิยายในห้องนอนน้องนะ น้องจะเริ่มแต่งนิยายเกี่ยวกับเรา เนื้อหาก็จะประมาณ ตัวน้องที่รอคอยเราด้วยความคิดถึง รวมทั้งความรู้สึกตอนที่เรานั่งกับน้อง อยากจะบอกว่าเนื้อหามันน่ารักมากนะ แนะนำให้ไปลองอ่าน แล้วที่สำคัญเลย ถ้าเราใช้ดีเนลใส่น้องที่กำลังหลับ เราจะเห็นความคิดของน้องนะ ซึ่งน้องก็อยากจะชวนเราไปนอนด้วยกัน แต่น่าเสียดายนะ ที่ตัวเกมไม่สามารถทำได้ ไม่งั้นนิยายตอนต่อไปของน้องอาจจะมีเรื่อง สิบแปด บวกก็ได้นะ แล้วเราจะทำตอนพิเศษตอนอื่นของลุงปากแซบนะ เพราะได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาจากคอมเมนต์ เดี๋ยวเราจะพยายามไล่ทำให้ครบนะ และขอขอบคุณยอด donate หนึ่งร้อย บาทจากคุณชัย และยอด donate จากคุณ Hornet Lover คุณ ไอ เอส พี เค และยอด donate จากพี่แมน เนโอโล Channel นะ ส่งท้ายสามารถสั่งซื้อเสื้ออีนรกได้ถึงวันที่ ยี่สิบห้า นี้นะ สามารถกดลิงก์ที่เราแปะได้เลยนะ หรือจะสั่งทางเพจก็ได้